I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
อ่าสวัสดีครับกลับรายกลับมาเข้าสู่รายการ HGMSTV นะฮะ
ไอ้ไอ้คนตัวสูงสูงใช่ไหม
เออ
ถ้าเกิดได้ยินเสียงคุยเรื่องไททันก็อย่าตกใจ
อย่างนี้นี่เอง งง
ไอ้คนตัวสูงสูงใช่ไหม
นะครับ เพื่อนผมคุยกันอ่ะวันนี้เราก็
ไลเนอร์
อาจจะอ่ะอ่ะ
ไลเนอร์ไอ้ไอ้ชุดไอ้ไททันชุดเกราะหรือเปล่าวะ
<laughs> แย่งพูดจังอ่ะอาจจะแหลกๆนิดนึงฮะก็ขออภัยด้วย
เอออะไรไอ้ไอ้ไททันชุดเกราะใช่ไหมนั่นไงว่าแล้ว
เอา ลื่นกล้วย
ไรเนอร์
โอ้โห
โอ้แกฟังเขาได้ดีเขาพูดอยู่รู้อยู่เว้ยว่าใครไอ้ผมทองกล้ามใหญ่ๆอ่ะ
อ่านะฮะตอนนี้เรากำลังจะวิ่งไปเรียนกันนะฮะ
รู้อยู่เว้ย แล้วตบเกมแตกเลยเนี่ย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อืม
เฮ้ยจะ
อ่ะเราไปวิ่งดูกัน
เนี่ย
spoil
อะไรเนื้อ
จะ spoil
งง
ส่วนไอ้เบลทูธนี่คนตัวสูงๆหรือเปล่าวะ
ไปดูกันเลย
ใช่ใช่เบลโทนคนผมดำอ่ะแล้วก็ตัวสูง
โอ้ยแหลก
เบลทูธถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนตัว
โอ้ยทำไมทำไมบูลลี่ผมแหลกจังเลยเนี่ย
เบลโทสเป็นไททันหกสิบเมตรไลเนอร์เป็นไททันเกาะแล้วแอนนี่
เออไลเนอร์เขารู้อยู่แต่ไททันทูเมตเขาไม่รู้
ผมก็ เพิ่งโหลดวันนี้
แอนนี่ก็เป็นนั่นแหละ
เงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบเบลทูธใช่ที่เพื่อนในเอเลน
อ้าว อ้าวพูดได้แล้วเหรอพี่
โหลดวันนี้เล่นวันนี้
ตัวสูงๆหรือเปล่า
แคสวันนี้นะฮะ
ใช่
เห็นไหมบอกแล้วเขาจำไม่ผิดหรอกเขาก็อ่าน
เอ้ยเดี๋ยวเราห้องเรียนเราอยู่ตรงไหนอะ
แล้วแอนนี่แอนนี่ก็เป็นไททันตัวเมีย
อืม
อันนี้เหรอไม่รู้ดิเขาไม่ทันได้ดูถึงตอนนั้นอ่ะ
เอ้ย
อืม
เอ๊ะ
โอ้เขาอ่านเขาอ่าน
ไอ้นี่ไอ้ผีที่มันที่มันเตะที่มันต่อสู้กันหัวหรือเปล่าวะ
อ้าวก็อยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่คนนั้นแหละ
ไม่ว่าสามสามตัวมันจะเป็นไททันชั่วไม่ใช่เหรอ
แล้วก็มียูมินอ่ะคนที่เล่นกับคิตต้าบ่อย
อ่ะไปเลย
อะไรนะอามิน
ไปต่อกันด้วย
เดี๋ยวไททันชั่วสามคนนี่มีใครบ้าง
ๆยู ยูมิน
เราจะไม่เป็นเด็กเกเรนะฮะวันนี้
มีไททันมีห้าคน
วันนี้เราจะเป็นเด็กดี
เออไททันมีห้าคนคือไอ้
เราจะไม่ใช่เด็กเกเรนะฮะ
ไลเนอร์เบลทูแล้วก็ไอ้ผู้หญิงผมทอง
เอเลน แล้วก็ยูมิน
แล้วก็อีกสองคนคือไอ้เอเลนกับเพื่อนอีกคนนึง
ไปไม่เรียนก็ได้วะ หาห้องเรียนไม่เจอ
รู้จักยูมินเปล่า
ชิบหายแล้วอาจารย์ อาจารย์โนอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์รีบเหนื่อยแล้วอาจารย์นะ
คนคนที่มันอยู่กับคริสตา
อ่ะผมต่อให้
ฮะ
ยูมินอะ
อาจารย์สองคนเลยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วนึงปิดเสียงเกมก่อน
อาจารย์ไม่ไล่อ่ะ
อะไรนะ
อาจารย์เหนื่อยละโอเคนะฮะ เราจะไปอ้าวไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มันของผู้ชายหอชาย
ไม่ได้ยินว่ะ
เราจะไปเยี่ยมหอหญิงกันนะฮะ
ไม่
เราจะไปเยี่ยมหอหอหญิงกันนะฮะ หอหญิง
ไม่ใช่สาวมันมันไม่ได้เป็นไททันไม่ใช่เหรอ
หอหญิงหอหญิงอ่า นี่ใช่แฟนผมเปล่า
หัวแล้ว
อ่ะไม่ใช่แต่ผมก็จีบจีบไปนะ
อยากรู้อยากรู้
เนี่ยไม่ได้ยิน
ฮะ
อยากรู้
ฮะยังไม่ได้พูด
เอาเลย
อืม ให้ดอกไม้
อยากรู้ก็ต้องให้พ่อเอเลนทำให้ดิพ่อเอเลนมันยังทำให้ไอเอเลนเป็นไททันได้เลย
ไอ
เออใช่พ่อ
พ่อมันแม่ง
พ่อฉีดยา
ใช้พลังนี้ปกป้องคนอื่นฉีดยา
อุ้ยอาจารย์อย่าพึ่งสิ ผมกำลังจีบคนอยู่
พอ
โอ้โหอาจารย์
เฮ้ย
โอ้โหอาจารย์เอ้ยผมต้องไม่เข้ามาหอหญิงเนี่ย
ถ้าถ้าเอาเลือดเอเลนให้ ให้มีคาสากินจะเป็นไหมวะ
ตายไปซะผมเป็น
จะไม่เป็นวะ
ตาย
อาจารย์เนี่ยอุ้ย
เฮ้ยมันส่งรูปยังไงมาเนี่ย
อาจารย์หญิงอุ้ยชิบหาย
เนี่ยคนเนี้ยยูมิน
อาจารย์หญิงครับโอ้ ชิบหายแล้วโอ้ย
เดี๋ยวไม่ว่าง
อาจารย์ ใจเย็นสิอาจารย์ โอ้โห เออ ก็
เดี๋ยวลองรีดิ
เล่นยากนะฮะ
ตอนไหนคืนนี้
ยากมากๆเลย
รอรอรอเฟรมไม่ยากเลยขนาดทีมเล่นมันยังง่ายๆเลย
โดนคุย
เฮ้ย
โดนถึงผอ.ซะละ โอ้ จ่อหูด้วยเพิ่งรู้
อ๋ออ๋อนี่คืออะไร
จริงๆด้วยเว้ยอ้าวเข้าไม่ได้วะ เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว
หืมเข้าไม่ได้เหรอ
แวบๆในห้องนี้
เงียบหน่อยนะผมจะดูไททันตอนที่สิบ
โอ้โห เก็บไม่ครบเจ็ดสิบห้าอัน
เฮ้ยจริงๆด้วย
เอะแฟนเราคนไหนนะ
เงียบ๊ไปสัก
นี่ไงของฮารับฟันเขาไม่อันเนี่ยมันมีคนหนึ่งอ่ะตอนสิบสี่มันชื่อว่าอะไรวะ
ใช่ไหมเนี่ย
มินามิอ่ะเออ
เฮ้ย เฮ้ย ทำแฟนใคร เฮ้ย อุ้ยอาจารย์
เนี่ยเงียบเงียบเงียบ
หืม
เนี่ยไอ้เนี่ยซับไทยตัวมินามิเขาว่าเขาไม่ค่อยชอบไอ้คน
โอ้ย ไม่บัก
เฟรมเสียงดังน่ารำคาญ
ที่
อู้หู
เขาไม่ชอบคนที่ ไอ้มินามิที่มันซับไทยซับไม่มันวะ
อุ้ยโน โอ้ย อาจารย์
เนี่ยชื่อไอ้เนี่ย
ตายแล้ว
ไม่ยินเออเลยแหละ
โทษด้วยนะครับ เฮ้ยสไลด์ได้ด้วยเหรอ
เออทุกคนครับ ถ้าทุกคนจะปิดไมค์มัน
เฮ้ยสไลด์ได้
จะเป็นอะไรที่ดีมาก <laughs> ฝากปิดไมค์กันละ
<laughs>
ปิดไมค์กัน ยังไงมันเถอะ
อู้สไลด์ได้ด้วย
เขาปิดไมค์มาแล้วนะ
เพิ่งรู้
เนี่ยคนเนี้ย เนี่ยที่ที่ซับไทยไททันเขาไม่ค่อย
เฮ้ย
มีนามิอะไรคือมีนามิ
ชอบ คนที่ซับไทยไททันอ่ะ มันซับไทยไม่มันเลย
อ่า จริงเหรอ
ไม่รู้มันเนี่ยเขาชอบเขาชอบคนนี้ซับไทยมากกว่ามันถึงซับมัน
ใครเอ่ย
เฮ้ย เด็กกรีดอ่ะ เฮ้ย เด็กกรีดด้วยเว้ยเด็กผู้ชายกรีด
คนนี้ซับมันกว่าเยอะ
เหมือนจะคุ้นๆนะ
เฮ้ย เด็กผู้ชายกรีดว่ะ
ไม่รู้แต่เขาไปดูตอนพี่อยู่คนเดียว เพื่อนอยู่มันดูแล้วมันไม่มัน
อ่ะ แป๊บนึงนะฮะ ขออนุญาตตัดไปแป๊บนึง กลับมาต่อกันนะฮะ อาจจะดูเหมือนเสียงเงียบลงนะฮะ เพราะเมื่อกี้ผมไปปิดแบบ ปิดฟังห้ามฟังแบบไม่ได้ยินอะไรเลยนะฮะ โอเค มันจะได้อรรถรสในการได้ยินเสียงเกมนะฮะ ปุ๊บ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 นะฮะ อ่า เอ่อ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้แคสอะไรนะฮะ เพราะ ไม่รู้จะแคสอะไรเหมือนกัน ผมไม่มีแต่แคสไมน์คราฟก็นะ เออ อ่า ผมอาจจะทำเป็นแบบ สองสาม part นะฮะ ในคลิปประมาณสิบ เออ ประมาณสอง part นะฮะ ในคลิปหนึ่ง ก็คลิปหนึ่งก็มีสักประมาณสิบห้านาทีประมาณนี้นะฮะ ผมจะเป็นสอง part คลิปละประมาณเจ็ดนาทีนะฮะ มันจะได้สะดวกลงในการเร็ว เอ้ย <laughs> มันจะได้สะดวกในการลงนะฮะ จะได้เร็ว โอเค เราจะได้เรียนอีกปะเนี่ย อืม จะหาห้องเจอไหมนะ หาเจอก็ดีอยากเรียน อ่ะ แกล้งเด็กดีกว่านะฮะ ดึง เอาจะดึงเกงในเอา <laughs> ไม่ใช่ละ ฮะ เรื่องเหรอฮะ ไม่อยากหาเรื่องนะ คือผมศึกษามาแล้วนะครับ นิดนึงผมก็ได้ทำ quest นิดนึงก็ไม่ได้โทษขอขออภัยด้วยนะฮะที่ไม่ได้แบบ ถ่ายตอนแบบเริ่มแรกเลยนะฮะผมต้องแบบมีเวลาศึกษาหน่อยนะฮะ งั้นผมแบบมานี้เล่นไม่เป็นนี้ก็ยิ่งไม่รู้เรื่องกันไปกันใหญ่เลยนะฮะ โอเค นะฮะเออ อุ้ยแหลก เอ้า ห้องเรียนปิดอ่ะ เอ้า ไม่เคยมาทันเรียนทุกทีเลย โอ้ อุตส่าห์จะเป็นเด็กดีซะหน่อย อู้ เจ็บ เอ้ย เราเริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวไปซื้อเป๊ปซี่กินแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> เอ้ย จำได้เป๊ปซี่อยู่แถวๆนี้นะ ใช่ตรงนี้ป่ะ อ่า นี่ไงเป๊ปซี่ เฮ้ย จะซื้อเป๊ปซี่ เฮ้ย เฮ้ย จะซื้อเป๊ปซี่เฉยเฮ้ย อาจารย์ตามไม่ได้หรอก อาจารย์แก่แล้วอาจารย์โดดไม่เป็น เอาเฮ้ย อาจารย์โดดเป็นเว้ย เออ อย่างน้อยอาจารย์ก็มีเหนื่อย อย่างน้อยอาจารย์ก็เหนื่อยเป็น ถ้างั้นถ้าอาจารย์เหนื่อยเป็นนี่ผมชิบหายเลยอ่ะ อ่า นะฮะ อืม อันนี้คือที่ไหนผมไม่รู้นะฮะ ยังไม่เคยมาสำรวจอะไรเลย คือแบบพอเป็นนิดเดียวผมก็มา มา มาเล่นเลยครับ ผมก็มาแคสเลย แค่แบบตีเป็นต่อยเป็นแบบส่งจูบอะไรเป็นอย่างเงี้ย
Ah,
แค่ดูอันนี้เป็นดู
hello, class.
quest เป็นดู
The curriculum demands that you do these vocabulary uh, assignments.
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ดู quest เป็นสิครับ เป็นแบบ ดูว่าเรียนเรียนที่ไหน หอเราอยู่ตรงไหนอะไร ประมาณนี้ครับ
Why don't you finish them here in class? That way you'll have more free time.
อืม ผมก็เป็นแค่นี้แหละนะ <laughs> อ่ะ มาดู อ่า ไอตัวแรกอะไรไม่รู้นะฮะ move control navigate นะฮะ อันที่สอง left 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 a left at หรือ left a l t นะฮะ เออ คือด้านซ้ายนะฮะ left ซ้าย right ขวานะฮะ โอเค select letter left left shift นะฮะ ตรงนี้คือ delete letter คลิกซ้ายคือ scramble letter นะฮะ แล้วก็ R ก็คือ information โอเค เออ โอ้ ไม่ชอบวิชานี้มากเลย มีอะไรมั่งวะเนี่ย เฮ้ย คำว่าลาวก็ได้นี่ว่ะ เอาคำว่าลาวเดี๋ยว เอาเฮ้ย ไม่ใช่ลาว เฮ้ย ทำไมลาวไม่ได้วะ เฮ้ย มันอ่านว่าโลนี่ เออ ใช่ ไม่ได้ เอเวล ใช่เวลได้เวลได้
I'm afraid that's not English.
อ๋อ มันต้องใช้ทุกตัว มอย <laughs> มอย มอยเวล
Try again, James. I don't think that's in the dictionary.
โล
That's right!
เอ่อ โว วี โอ
That has to be some sort of slang, yes?
วอย
Good show.
เวล
Good one.
เอ็ม ดับเบิล โม
Well done.
อม
Try again, James.
ไม่ได้ โล เอาแล้ว เลี้ย ว
Try again, James.
L O E
Try again, James.
เออคือก็นะ ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องหาศัพท์ อังกฤษก็นะ
Try again, James.
แต่ถ้าเกิดมีไหนให้สะกดก็ผมก็ได้นะ
Try again, James.
อืม
Try again, James.
อืมยอม
Try again, James.
<laughs> ยอม
Come on, James! Just apply yourself a little harder.
อืมยอมนะฮะ อ่า อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะไปลงเรื่อยๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ